คือสำนักข่าวรอยเตอร์สค่ะเขารายงานอ้างอิงแหล่งข่าวในอาเซอร์ไบจานค่ะที่ใกล้ชิดกับการสอบสวนเบื้องต้นนะคะแหล่งข่าวเนี่ยระบุว่าจากการสืบสวนเบื้องต้นนะคะเครื่องบิน Embraer ของสายการบินอาเซอร์ไบจานแอร์ไลน์ลำนี้ถูกระบบป้องกันภัยทางอากาศ Pantsir S ของรัสเซียยิง นอกจากนี้ระบบสื่อสารของเครื่องบินยังถูกก่อกวนโดยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของอุปกรณ์สงครามอิเล็กทรอนิกส์ในระหว่างที่มุ่งหน้าสู่สนามบินกรอสนีในแคว้นเชชเนียของรัสเซีย แหล่งข่าวรายหนึ่งระบุค่ะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจเป็นอุบัติเหตุแต่เมื่อพิจารณาจากข้อเท็จจริงที่ได้รับการยืนยันแล้วทางการอาเซอร์ไบจานคาดคาดหวังนะคะว่าทางรัสเซียจะรับสารภาพว่าเป็นผู้ยิงเครื่องบินลำนี้ตก ขณะที่คานัสโบซิมบาเยฟรองนายกรัฐมนตรีคาซัคสถานกล่าวว่าเขาไม่สามารถยืนยันหรือปฏิเสธหรือปฏิเสธทฤษฎีที่ว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียยิงเครื่องบินลำดังกล่าวตกได้ก็คือฝั่งของคาซัคสถานเนี่ยบอกว่ายังยืนยันไม่ได้นะคะว่ายังยืนยันหรือปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าทฤษฎีที่ว่าเครื่องบินตกเพราะระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียเนี่ยมันจริงหรือไม่นะคะ ส่วนเจ้าหน้าที่สหรัฐค่ะกล่าวกับสำนักข่าวรอยเตอร์เมื่อวานค่ะว่ามีข้อบ่งชี้เบื้องต้นนะคะว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียอาจโจมตีเครื่องบินลำดังกล่าว รายงานของรอยเตอร์สนะคะที่อ้างอิงแหล่งข่าวที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการสอบสวนเหล่านี้เนี่ยจริงๆแล้วมันก็สอดคล้องนะคะกับมุมมองของผู้เชี่ยวชาญทางการบินทางการทหารหลายคนที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะคะเกี่ยวกับความเป็นไปได้ค่ะที่เครื่องบินอาเซอร์ไบจานเนี่ยอาจจะตกลงเพราะว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซีย โดยการวิเคราะห์ของบรรดานักวิเคราะห์เหล่านี้เนี่ยนะคะเขาอ้างอิงจากภาพถ่ายตัวเครื่องบินที่ตกค่ะแล้วก็คลิปวิดีโอที่ผู้โดยสารบันทึกไว้ก่อนเครื่องบินลงจอดและเกิดเหตุระเบิด ภาพวิดีโอนะคะเผยร่องรอยรูพรุนทั้งขนาดเล็กและใหญ่บริเวณด้านข้างโดยเฉพาะตรงส่วนหางของเครื่องบิน ยานมัตเวเยฟค่ะผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารของรัสเซียระบุว่าเครื่องบินได้รับความเสียหายจากสิ่งที่คล้ายกับขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานโดยส่วนหางของเครื่องบินเนี่ยได้รับความเสียหายจากเศษขีปนาวุธ หนึ่งในขีปนาวุธนะคะที่อยู่ในรายการต้องสงสัยค่ะก็คือขีเอ่อก็คือ ขีปนาวุธที่ชื่อว่า Pantsir เอส วัน นะคะซึ่งเป็นระบบต่อต้านอากาศยานที่ใช้ขีปนาวุธขนาดเล็ก ส่วนซาเวียไทเทลแมนนะคะผู้เชี่ยวชาญด้านการบินในฝรั่งเศสระบุค่ะว่าจากการวิเคราะห์เศษซากเครื่องบินเนี่ยมันเผยให้เห็นสาเหตุที่อาจทำให้เครื่องบินตกโดยเฉพาะรอยที่ส่วนหางนะคะซึ่งเขาบอกว่ามันอาจจะเกิดจากสะเก็ดระเบิดที่มาจากลูกเหล็กในหัวรบเราไปฟังเสียงของผู้เชี่ยวชาญรายนี้กันค่ะ
L'analyse des débris de l'avion permet de savoir un petit peu plus sur la cause, et notamment ces traces qui sont notamment sur la queue de l'appareil, qui sont vraiment représentatives de ce qu'on appelle les shrapnels. C'est-à-dire que dans un missile de défense aérienne, vous avez des centaines et des centaines de billes d'acier qui vont partir dans tous les sens et qui vont déchiqueter le fuselage de l'avion, exactement comme on le voit ici. On voit que ces impacts sont sur le dessus de la queue, c'est-à-dire que le missile a explosé au-dessus, ça peut pas être par exemple un mitraillage euh, par une Kalachnikov qui se trouvait au sol.
ทั้งนี้นะคะระบบ Pantsir เอส วัน เนี่ยเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ประกอบด้วยปืนต่อต้านอากาศยานแล้วก็ขีปนาวุธเพื่อสกัดกั้นเครื่องบินยุทธวิธีค่ะ โดยสิ่งที่นักวิเคราะห์หลายฝ่ายคาดนะคะว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้เครื่องบินตกนะคะก็คือขีปนาวุธของระบบป้องกันภัยทางอากาศ Pantsir เอส วัน นะคะโดยเป็นขีปนาวุธที่เป็นขีปนาวุธสองขั้นนะคะบรรจุหัวรบระเบิดแบบแยกส่วนขนาด ยี่สิบ กิโลเมตร เอ้ย ขอโทษค่ะ ขนาด ยี่สิบ กิโลกรัม โดยมองว่านะคะหัวรบระเบิดแบบแยกส่วนของขีปนาวุธนี้เนี่ยอาจเป็นสาเหตุนะคะที่ทำให้เกิดรอยและรูพรุนบริเวณส่วนหางของเครื่องบินโดยมีการวิเคราะห์กันค่ะว่าหัวรบระเบิดแยกส่วนเนี่ยน่าจะระเบิดเหนือส่วนหางของเครื่องนะคะแล้วก็ตกลงมาใส่จนทำให้หางเครื่องบินได้รับความเสียหาย ทีนี้คำถามต่อมาก็คือถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยทำไมระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียถึงยิง เครื่องบินเอกชนนะคะเราก็อาจจะต้องไปดูนะคะว่าในช่วงวันนั้นเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นนะคะเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงเช้าวันพุธนะคะ เอ่อด้วยว่าเครื่องบินอาเซอร์ไบจานแอร์ไลน์ลำนี้เนี่ยเราไปดูระยะเวลาที่เขาออกบินออกเดินทางกันนะคะ เครื่องบินอาเซอร์ไบจานแอร์ไลน์ลำนี้เนี่ยออกเดินทางจากกรุงบากูของประเทศอาเซอร์ไบจานเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมเวลา เก้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีตามเวลาในบ้านเรานะคะแล้วก็มุ่งหน้าไปยังเมืองกรอสนีสาธารณรัฐเชชเนียทางตอนใต้ของรัสเซียค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะในวันนั้นเนี่ยมันมีรายงานค่ะว่าทางฝั่งยูเครนเนี่ยก็ได้โจมตีทางอากาศใส่เมืองกรอสนีด้วยโดรนนะคะซึ่งเป็นการโจมตีในเวลาและทิศทางเดียวกันกับการเคลื่อนที่เครื่องบินค่ะ นักวิเคราะห์มองค่ะว่านี่อาจทำให้ลูกเรือของหน่วยแบตเตอรี่ระบบ Pantsir S เข้าใจผิดนะคะว่าเครื่องบินอาเซอร์ไบจานลำนี้เนี่ยเป็นโดรนพีชีพของยูเครนแล้วก็ตัดสินใจยิงขีปนาวุธใส่ ตอนนี้นะคะสิ่งที่เรารายงานมันก็คือเป็นเหมือนเอ่อเขาเรียกว่า อ้างอิงจากแหล่งข่าวที่เขาได้เผยกับสื่อต่างประเทศนะคะก็คือมันยังไม่ได้มีการยืนยันอย่างเป็นทางการหรือมีการฟันธงออกมานะคะว่าเอ่อสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นฝีมือของกองทัพรัสเซียในเมืองกรอสนีมันจะต้องรอจนกว่าที่จะได้ข้อสรุปอย่างเป็นทางการจากการสืบสวนออกมานะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะสิ่งนี้เนี่ยมันนำไปสู่คำถามว่าคำถามนะคะว่าถ้าหากมันเป็นความผิดพลาดนะคะจริงๆของฝ่ายรัสเซียเนี่ยรัสเซียจะยอมรับและขอโทษต่อสิ่งที่เกิดขึ้นหรือไม่นะคะ สำนักข่าว บี บี ซี ค่ะเขาวิเคราะห์ว่าตอนนี้เนี่ยรัฐบาลอาเซอร์ไบจานอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะเพราะไม่ต้องการโทษรัสเซียโดยตรงจนทำให้ประธานาธิบดีปูตินไม่พอใจได้นะคะแล้วเขาก็ต้องรอให้รัสเซียออกมายอมรับเองค่ะว่าเป็นผู้ยิงเครื่องบินตก บี บี ซี ประเมินนะคะว่าคณะกรรมการสอบสวนซึ่งประกอบด้วยเจ้าหน้าที่จากอาเซอร์ไบจานและคาซัคสถานเนี่ยอาจมีหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วแต่ที่ยังไม่เผยแพร่ออกมานะคะเพราะต้องการให้รัสเซียประกาศเรื่องนี้ก่อน ทั้งนี้ค่ะถ้ารัสเซียยอมรับว่าเป็นความผิดพลาดจริงนะคะก็ต้องตอบคำถามให้ได้นะคะว่าทำไมรัสเซียไม่ปิดน่านฟ้าหากว่าวันนั้นเนี่ยมันมีกิจกรรมทางการทหารเกิดขึ้นนะคะหรือทำไมรัสเซียไม่ยอมให้เครื่องบินลำนี้ลงจอดที่กรอสนีหรือที่สนามบินที่ใกล้ที่สุดในรัสเซียนะคะแต่กลับปล่อยให้เครื่องบินลำนี้เนี่ยต้องบินข้ามทะเลสาบแคสเปียนไปลงจอดที่อักเต่าในคาซัคสถาน ท่ามกลางรายงานข่าวค่ะว่ารัสเซียอาจเป็นสาเหตุให้เกิดโศกนาฏกรรมเครื่องบินตกดิมิทรี เพสคอฟนะคะโฆษกรัฐบาลรัสเซียค่ะเขาก็ได้ออกมาให้ความเห็นนะคะบอกว่า อย่าเพิ่งเชื่อทฤษฎีสมคบคิดหรือสมมุติฐานต่างๆนะคะจนกว่ากระบวนการสอบสวนจะแล้วเสร็จโดยรัสเซียเองเนี่ยก็กำลังรอให้กระบวนการสอบสวนนี้เสร็จสิ้นเช่นกันค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะเหตุการณ์นี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่มันเกิดเหตุการณ์เครื่องบินพาณิชย์ตกนะคะแล้วก็มีการนำไปเชื่อมโยงกับฝ่ายรัสเซียหรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลรัสเซีย เราย้อนกลับไปนะคะเมื่อสิบปีที่แล้วค่ะคุณผู้ชมยังจำกันได้นะคะในเดือนกรกฎาคม สองพันสิบสี่ วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันสิบสี่ ได้เกิดเหตุเครื่องบินโดยสารโบอิ้งนะคะเที่ยวบิน เอ็ม เอช สิบเจ็ด ของสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์นะคะซึ่งเดินทางออกจากสนามบินในกรุงอัมสเตอร์ดัมของเนเธอร์แลนด์มุ่งหน้าสู่กรุงกัวลาลัมเปอร์ของมาเลเซียได้ถูกขีปนาวุธบุกนะคะขีปนาวุธชนิดจากพื้นสู่อากาศยิงใส่ในขณะที่เครื่องบิน เอ็ม เอช สิบเจ็ด ลำนี้นะบินผ่านน่านฟ้าของภูมิภาคดอนบัสของยูเครน ผลจากการโจมตีในครั้งนั้นนะคะทำให้เครื่องบินระเบิดกลางอากาศนะคะผู้ร่วมเดินทาง สองร้อยเก้าสิบแปด คนซึ่งเป็นผู้โดยสาร สองร้อยแปดสิบสาม คนและลูกเรือ สิบห้า คนเสียชีวิตทั้งหมดค่ะ หลังเกิดเหตุการณ์นะคะก็มีการตั้งหน่วยงานที่เรียกว่าทีมสอบสวนนานาชาติหรือว่า Joint Investigation Team ขึ้นมานะคะซึ่งนำโดยทางการเนเธอร์แลนด์ค่ะเพื่อตรวจสอบหาสาเหตุนะคะว่าใครคือผู้ลงมือก่อเหตุในครั้งนั้นนะคะซึ่งกระบวนการสืบสวนใช้เวลานานมากนะคะใช้เวลานานกว่า แปด ปีแล้วก็ผลก็ออกมาค่ะชี้ว่าจุดที่เครื่องบิน เอ็ม เอช สิบเจ็ด ถูกยิงตกเนี่ยคือน่านฟ้าเหนือเมืองฮาราโบเวในแคว้นโดเนสของยูเครน
July twenty fourteen.
จุดนี้นะอยู่ห่างจากชายแดนรัสเซียราว สี่สิบ กิโลเมตรนะคะโดยผลการสืบสวนเนี่ยเขาก็ชี้ว่าผู้ที่ยิงคือกลุ่มกบฏโดเนสที่ได้รับการสนับสนุนจากรัสเซีย
Dutch Kilograms of explosive.
ทั้งนี้ค่ะตลอดระยะเวลาที่การสืบสวนดำเนินไปนะคะทางการรัสเซียเนี่ยเขายืนกรานปฏิเสธมาโดยตลอดค่ะว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้น
Russian border. The flight left Amsterdam
หลังการสืบสวนเสร็จสิ้นนะคะในวันที่ สิบเจ็ด
bound for Kuala
พฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะศาลคดีความมั่นคงพิเศษนะคะซึ่งตั้งอยู่ถัดจากสนามบินนานาชาติในกรุงอัมสเตอร์ดัมเนี่ยก็ได้ตัดสินคดีค่ะโดยวันนั้นเนี่ยใช้เวลาอ่านคำพิพากษานานถึงหนึ่งชั่วโมง โดยโจทก์ของคดี เอ็ม เอช สิบเจ็ด นี้นะคะก็คือ ตัวแทนของ ผู้โดยสารและลูกเรือที่เสียชีวิตทั้งหมดนะคะตัวแทนฝ่ายกฎหมายของสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์ตลอดจนทีมอัยการที่ได้รับแต่งตั้งจากทางการเนเธอร์แลนด์ ส่วนของจำเลยนะคะจำเลยของคดีนี้เนี่ยมีสี่รายค่ะคือบุคคลสัญชาติรัสเซียสามรายนะคะซึ่งเป็นอดีตเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองรัสเซียและอดีตเจ้าหน้าที่หน่วยรบพิเศษรัสเซียและอีกหนึ่งรายค่ะเป็นคนยูเครนที่เป็นแกนนำกลุ่มแบ่งแยกดินแดนในแคว้นโดเนส คำตัดสินของศาลพิเศษในเนเธอร์แลนด์นะคะระบุว่าจำเลยทั้งสี่คนมีความผิดฐานก่อวินาศกรรมต่ออากาศยานของพลเรือนโดยจงใจนะคะแล้วก็ถูกตัดสินโทษจำคุกตลอดชีวิต ขณะเดียวกันค่ะศาลยังตัดสินให้จำเลยทั้งสี่คนต้องจ่ายเงินชดเชยความเสียหายคนละขั้นต่ำไม่เกิน สี่หมื่น ยูโรนะคะแก่ครอบครัวของผู้โดยสารและลูกเรือบนเที่ยวบิน เอ็ม เอช สิบเจ็ด ที่เสียชีวิตด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะว่าแม้ว่ามีคำพิพากษาออกมาเนี่ยนะคะญาติของผู้ญาติของผู้เสียชีวิตนะคะก็ยังไม่ได้รับความยุติธรรมค่ะเนื่องจากจำเลยทั้งหมดนะคะยังคงหลบหนีคำตัดสินของศาลในครั้งนั้นนะคะโดยเชื่อกันว่าหลบหนีอยู่ในรัสเซียนะคะและรัฐบาลรัสเซียภายใต้การนำของวลาดิมีร์ปูตินนะคะก็ยังคงยืนกรานปฏิเสธค่ะที่จะติดตามจับกุมจำเลยทั้งสี่คนพร้อมปฏิเสธกระบวนการส่งตัวทั้งสี่คนเป็นผู้ร้ายข้ามแดนให้กับทางการเนเธอร์แลนด์ ตอนนี้นะคะผู้ต้องหาทั้งสี่รายเนี่ยได้ถูกองค์กรตำรวจสากลหรืออินเตอร์โพลนะคะและสำนักงานตำรวจแห่งชาติของประเทศต่างๆทั่วโลกขึ้นบัญชีรายชื่อในการจับกุมโดยจะมีอำนาจจับกุมได้ทันทีที่พบตัวค่ะ